มีคดีหนึ่งของศาลฎีกาที่น่าสนใจมากครับคำตัดสินนี่คาดไม่ถึงเลย เอาปืนจ่อหน้า แต่ไม่ผิดฐานพยายามฆ่า เรื่องนี้มาจากคำพิพากษาฎีกาที่ 4404/2564 ครับ ใช่ครับศาลฎีกาตัดสินว่าไม่ผิดฐานพยายามฆ่า แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ เรื่องนี้ต้องย้อนไปดูเส้นทางคดีเลยครับ เพราะว่ามันผ่านการพิจารณามาถึง 3 ศาล ดูตารางนี้สิครับ จะเห็นว่าคำตัดสินของแต่ละศาลนี่กลับไปกลับมาเลย จุดเปลี่ยนสำคัญของคดีในชั้นศาลฎีกาก็คือคำให้การของผู้เสียหายครับ ผู้เสียหายเนี่ยให้การแบบมั่นใจมากนะครับว่าเห็นกระสุนในลำกล้องปืนด้วยซ้ำแต่ศาลฎีกากลับมองว่าคำให้การนี้แหละครับ ที่มีข้อสงสัยตามสมควรอยู่ พอมีข้อสงสัยเยอะแบบนี้ศาลเลยไม่แน่ใจว่าจำเลยมีเจตนาจะฆ่าจริงหรือเปล่า และนี่ก็นำมาสู่หลักกฎหมายสำคัญครับ คือการยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยศาลเลยสรุปว่าหลักฐานที่มีเนี่ยมันพิสูจน์ได้อย่างเดียวคือ มีเจตนาจะข่มขู่เท่านั้น อ้าว แล้วแบบนี้โดนลงโทษข้อหาข่มขู่ไหม คำตอบคือ ไม่ครับ เพราะว่าตอนแรกสุดอัยการไม่ได้ฟ้องข้อหาทำให้ตกใจกลัวมาด้วยนั่นเอง แต่เรื่องยังไม่จบครับ เพราะคดีอาญากับคดีแพ่งเนี่ยมันคนละเรื่องกัน คดีอาญาหาคนผิดมาลงโทษ แต่คดีแพ่งจะเน้นเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายครับ ในทางแพ่งศาลมองว่าการกระทำของจำเลยทำให้ผู้เสียหายเดือดร้อนทางใจอย่างมาก ซึ่งความเสียหายทางใจแบบนี้ กฎหมายแพ่งก็ให้เรียกค่าเสียหายได้ครับ สุดท้ายแล้วจำเลยก็เลยต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนนี้เป็นเงิน 20,000 บาท สรุปก็คือยกฟ้องพยายามฆ่า แต่ยังผิดพรบอาวุธปืน และต้องรับผิดทางแพ่งครับ บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ก็คือ เรื่องราวที่เล่าในศาลต้องพิสูจน์ได้จนสิ้นสงสัยจริง ๆ สุดท้ายแล้ว ความจริงในศาลอาจไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ครับ